คำขอนี้บอกว่าออกเสียงทั้งสองแบบเลยได้ไหมคะ อยากรู้ความต่างจะไปฝึกได้เลย มาจากเป็นตัว sh กับ ch นะคะอ่ะเริ่มคู่แรก wash watch อ่ะเห็นความต่างไหมคะ wash watch นะ sh เนี่ยมันจะมีความนุ่มและไม่มีการดันลิ้นขึ้นมาปิดลมก่อนที่ลมมันจะออกมานะจ๊ะแต่ว่าถ้าเป็น ch นะคะจะมีการแตะนะคะปลายลิ้นเนี่ยอันเทิงปุ่มเหงือกข้างบนนะคะเทิงแปลว่าอย่างคู่ <laughs> เทิงแปลว่าข้างบนนะคะปุ่มเหงือกด้านบนฟันฟันบนนะคะปุ่มเหงือกแบบสี่จังสี่นะคะ watch สังเกตตัวเองลองคิดว่าตัวเองอยู่ในปากตัวเองว่า ตอนที่ฉันพูดนะคะฉันแตะลิ้นปลายลิ้นมาที่ปุ่มเหงือกด้านบนหรือไม่นะคะช้าๆ watch แล้วก็ออกมาเลยนะเฮ็ดปากแบบจังสีนะมันจะได้แบบส่งมันจะช่วยนะคะ watch โอเคไหมทีนี้ไอตัวยากเนี่ยนะคะตัว ch กีสังเกตว่านักเรียนไทยเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่อีตัว sh เนี่ย sh คือจะไม่แตะปลายลิ้นที่ไหนเลยสินอนแอแลอยู่ในปากเลยจ้ะนะคะลองดู wash wash เห็นไหมรู้สึกไหมต้องรู้สึกว่าตัวเองอยู่สังเกตในปากตัวเอง ปลายลิ้นไม่ขยับไม่ขยับไปแตะอะไรเลย wash แล้วก็แบบเฮ็ดปากจังสี่แล้วก็ลมทะลุออกมาเลยอ่ะโอเค ไปลองดูนะอ่ะ wash watch dish ditch ship chip เสียงต้นก็เหมือนกันทำเหมือนกันเลยนะคะแตะลิ้น แตะปลายลิ้นกับไม่แตะเช่นเรือ ship ปลายลิ้นไม่แตะอะไรเลย ship โอเคไหมแต่ ch chip แตะปลายลิ้นไว้ดันเหมือนมึงกักลมไว้นิดนึงนะคะ chip ต่อไปแกะ sheep cheap shop chop share chair sheet cheat shore chore cash catch ได้บ่ได้บ่ได้ฝึกเป็นจังไหนคอมเมนต์ไว้